ปังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่2อธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ขมนเอาอีกแล้วปวดหนักอีกแล้วโดยก็มีดังภาพและก็คลิปออกมาครับคลั่งบุกหักลวดหนามไทยเราเพิ่มอีกฟังไทยเราก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับออกมาประกาศกร้าวแบบเด็ดขาดว่าจะต้องไม่มีขาที่8อีกแล้วพร้อมกับมีการเชิญอินเดียครับเข้ามาปราบสแกมเมอร์ปราบหุนเซนกันถึงที่ขมินทันทีก็เรียกว่ามีหลากหลายเรื่องราวเลยครับที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบกันโดยเฉพาะความเจ้าเล่ห์ความมึนดื้อด้านของขมินเอง ที่ยังเยาะเย้ยยั่วยุไทยเราไม่เลิกซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเอาอีกแล้วนะครับขมิมนมันมาอีกแล้วโดยเรื่องนี้ครับมีภาพออกมาแล้วก็คลิปออกมากับฝั่งของทหารขมิมนเองที่มีการบุกตัดรุดหนามของไทยเราพร้อมกับมีการเยาะเย้ยพูดถากทางซึ่งในคลิปเนี่ยขมินก็มีการบอกว่าถ้าเกิดได้การไกลอีก2ออันนะ สามารถตัดลวดหนามได้เยอะกว่านี้อีกพร้อมกับสมน้ำหน้าฝั่งไทยเรานะครับบอกว่าเราเนี่ยรุกรานดีนักก็เลยบุกตัดลวดหนามซะเลยแล้วก็มีการถามกันอีกนะครับว่าลวดหนามพวกนี้เนี่ยขายกันได้โลละกี่บาทนี่เป็นสิ่งที่เขมรครับเยาะเย้ยถากถางไทยเราไม่เลิกนะซึ่งดูจากสภาพโดยรวมของรัวลวดหนามแล้วเนี่ยโอกาสสูงเลยที่จะเป็นของไทยเรานะครับเพราะว่าลวดหนามของไทยเราเนี่ยมันจะเป็นลวดหนามขนาดใหญ่นะครับเป็นขนาดใหญ่มากส่วนฝั่งของเขมรเนี่ย เป็นลวดหนามที่เล็กๆแทบจากกันอะไรไม่ได้เลยซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ต้องรอการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าคลิปนี้เขมินมีการจัดฉากขึ้นไหมหรือว่าถ่ายตรงๆในบดีนั้นเลยตอนนี้มันไม่ได้มีเป็นแค่ครั้งเดียวที่เขมินมาบุกตัดรวดหนามเราแบบนี้นะครับเหมือนจะเป็นความท้าท้ายใหม่ของเขมินนะถ้าเกิดตัดรวดหนามของไทยเราได้เนี่ยก็จะมีการถ่ายคลิปอวดอ้างสรรพคุณแบบนี้รอบนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบอีกและครับแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เขมินจะมาบุกตัดรวดหนามแบบนี้นะครับดูจากการเอากําลังขึ้นมาเนี่ยก็มีทั้งฝ่ายตัดรวดหนามมีทั้งฝ่ายคุ้้้้มกกันซึ่่่งเเขาาารููอยยแลววถิดไท เราเจอปั๊บเนี่ยมันจะต้องมีการกระทบกระทั่งกันอย่างแน่นอนแต่ว่ารอบนี้เขเมรมนก็เหมือนจะแอบ,บเข้ามาอีกแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งรายงานก็ปรากฏคลิปออกมาเช่นเดียวกัน,นครับที่ด่านกัมพูชานั้นเนี่ยมีการเข้ามาตะโกนไล่ฝั่งไทยเราในการทาถนนนะแล้วก็อ้างว่าไทยเราเนี่ยลุกล้ําดินแดนฝั่งของกัมพูชาซึ่งก็มีการประทะคารมกันนิดหน่อยเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งไทยเราเนี่ยก็เหมือนต้อง ขยับออกมาเพราะเขมรนเองอาจจะมีท่าดีที่อันตรายมากๆพร้อมกับยังมีหนึ่งเรื่องราวจากฝั่งกัมพูชานะครับสื่อกัมพูชาเป็นคนโพสต์เองนะครับว่าตอนนี้ผู้บัญชาการระดับสูงของทางกัมพูชาเองครับได้มีการตรวจเยี่ยมกาลังพลตรวจเยี่ยมอาวุธยุทธโธป,ปกรณ์ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเลยซึ่งก็มีการออกมาบอกว่าเตรียมความพร้อมสําหรับรับมือกับทหารฝั่งไทยเราอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรเองนะครับที่เหมือนย่อเย้ยถากถางเรานะกับรั้วลวดหนามที่เราอุตส่าห์ไปวางกัน้นวางเป็นแนวเขต เพื่อที่จะไม่ขเมศนั้นเข้ามาลุกลานไทยเราแต่สุดท้ายก็ยังทําแบบนี้แต่ที่ผมบอกเลยครับต้องรอตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะขเมนเนี่ยดูท่าทีไม่ได้กลัวฝั่งไทยเราแม้แต่น้อยเลยจนถึงขั้นนายกอนุทินนะครับหรือว่ารัฐบาลไทยเราเนี่ยออกมาประกาศกล้าวแบบเด็ดขาดแล้วครับบอกว่าจะต้องไม่มีขาที่8ถ้าเกิดมีขาที่8ปั๊บเนี่ยเราก็ต้องแสดงความเป็นไทยให้กับขเมศได้เห็นบ้างแล้วก็เชื่อว่ากองทัพนั้นรู้ดีนะครับว่าควรจะต้องทํำยังไง ให้เขมินทราบว่าเล่นกับไทยแล้วจะเจออะไรบ้างเล่นคําเยอะนิดนึงนะครับสำหรับฝั่งในเราเนี่ยเล่นคําเยอะมากแล้วประกอบกับเราเองก็มีการเล็งใช้ข้อบังคับอนุสัญญาอัตววากดดันกัมพูชาด้วยซึ่งก็อาจจะตั้งคณะสอบสวนทุนระเบิดชายแดนเป็นครั้งแรกในรอบ27ปีเลยนะครับ เตรียมที่จะยื่นเรื่องถึงคณะภารกิจตรวจสอบข้อท็จจริง,รงเกี่ยวกับทุ่นระเบิดบริเวณแนวชายแดนครับภายใต้กรอบรัสัญญาเอาตาว่าเพื่อกดดันคาเมีนนั้นให้รับผิดชอบการวางทุ่นระเบิดซักทีหนึ่งโดยเราเนี่ยแย้งไปยังไงส่งเรื่องไปยังไงคาเมีนก็ยังไม่ยอมรับนะครับบอกอยู่นั่นแหละเป็นทุ่นระเบิดเก่าเป็นแบบเก่าไม่ใช่แบบใหม่ซึ่งมาตรวจสอบได้อยู่แล้วกับทุ่นระเบิด p m เนนะครับเพราะทุ่นระเบิดตัวนี้เนี่ยมันไม่มีผลิตเลยในช่วง ยุค70 80ซึ่งก็เพิ่งมีผลิตออกมาแต่ออตาว่าไม่ทําอะไรเลยนะครับคือมันมีหลักฐานชัดเจนเรามีเป็นกระสอบเลยนะกับรุ่นระเบิดของ,ของเขเมรแต่สุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราเวนก็เตรียมที่จะใช้ข้อบ,บังคับอนุษัญอาัตาว่าเลครับเพื่อตั้งคณะ,ะสอบสวนทุนระเบิดชายแดนเพื่อที่จะกดดันกัมพูชานเนี่ยให้รับผิดชอบสักทีไม่ใช่มา ต้แย้งแบบหน้าด้านๆไม่มีหลักฐานแบบนี้นี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของไทยเรานะครับตอนนี้ถามว่ามันยังจะเงียบไหมก็คงไม่เงียบขมิน้นก็ยังยั่วยุอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนเดิมเลยนะไม่ได้มีการลดน้อยถอยลงไปอาจจะทํางานเชิงรุกมากกว่าเดิมด้วยซ้ําโดยเฉพาะเรื่องการตัดรุดนามเนี่ยเริ่มเห็นเข้าแบบบ่อยมากขึ้นแต่หนึ่งเรื่องราวครับที่เป็นคีย์สาคัญของฝั่งไทยเรากับการ,รเผชิญหน้ากับขมิน้นก็คือการเก็บกู้ทุนระเบิดรายงานล่าสุดออกมาครับเก็บทุนระเบิดตลอดแนวชายแดนกัมพูชา 5, หลักนั้น เราสามารถได้พดีปลอดภัยเพิ่มเนี่ย5,92,000ตารางเมตรเลย คิดเป็นทั้งสิ้น59%ก็เรียกว่าเกินครึ่งของการทํางานเราแล้วในการเก็บกู้ทุนระเบิดโดยใน5พื้นที่นี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่แรกนะครับบ้านหนองยาแก้วในจังหวัดสรกแก้วนั่นเองก็สามารถทําพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยได้มากถึง2.3 0 0 0 0ตารางเมตรนะครับคิดเป็น78%ซึ่งตอนนี้ก็หยุดการปฏิบัติการชั่วคราวเพราะรอการปรับการครอบครองพื้นที่จากการสำรวจแล้วก็ปักหมุดเขตแดนโดยก็ยังเหลือพื้นที่ต้องสงสัยว่าจะมีทุนระเบิดเนี่ย65,000ตารางเมตร อีกบู้ที่หนึ่งครับบ้านหนองจานจังหวัดสก้วเองก็สามารถทำาบ้นที่ปลอดภัยเนี่ยหนึ่งตารางเมตรและเหลือพื้นที่ต้องสงสัยครับแปดหมตารางเมตรบู้ที่ที่สามครับก็เป็นบ้านํำรากจังหวัดตราด ซึ่งเราสามารถทำาบ้นทีปลอดภัยเนี่ย42,471ตารางเมตรครับยังคงเหลือบื้ที่ต้องสงสัยว่ามีทุ่นระเบิด394,000ตารางเมตรและก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นบรินที่บ้านสายโทอําเภอบ้านกรวดจ,จังหวัดบุรีรัมย์ <c oughs> โดยเราสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้บื้ที่ปลอดภัยครับ170,000ตารางเมตรและก็ยังคงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยประมาณ180,000ตารางเมตรและอีกพื้นที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ช่องเหวบ้านไทยนิยม อำเภอพนมรุ้งรักจังหวัดสุรินทร์ก็สามารถได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่มเนี่ย15,000ตารางเมตรและก็ยังคงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยครับอาจจะมีทุ่นระเบิดเนี่ยเกือบ7,000ตารางเมตรเลยนี่ก็เป็น5พื้นที่หลักที่เราสามารถทํางานได้อย่างขมรไม่ได้กล้าเข้ามารบกวนนะครับก่อนหน้านี้ขมรก็มีรบกวนอยู่ตลอดนะแต่ว่ารอบนี้ขมรเริ่มที่จะ ไม่เข้ามาโบยวายแต่ไปตัดโรดั้วลูดหนามของไทยเราแทนนี่เป็น5พื้นที่แรกในการนําร่องของไทยเรานะครับหลังจากนี้ถ้าเกิด5บาพื้นที่นี้เสร็จเราก็จะมีการขยับไปเป็น13พื้นที่รวมถึงปราสาทตาควายด้วยที่เราจะมีการเก็บคู่ทุนเบิดจุดนั้นแหละครับจะเป็นจุดที่อันตรายนะขามียนก็คงไม่มีการยอมไทยเราอยู่แล้วเราเองก็ต้องไปเก็บให้ได้และก็จะนําคณะทูตเอวทเนี่ยเข้าไปร่วมสังเกตการซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าขาเมรนจะมีทีท่าอย่างไร จะมีการห้าวเป้งเหมือนเดิมไหมส่วนในเรื่องของการปักหมุดเขตแดนช่วคเราในบริเวณจังหวัดสระแก้วอำเภอโคกสูงนะครับจังหวัดจันทบุรีเนี่ยปักหมุดเสร็จกันไปเรียบร้อยแบบเสร็จสับ100%ก็เหลือเพียงแค่การลงนามอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าในโซนจังหวัดสระแก้วเนี่ยจุดที่ฝั่งไทยเราอ้างสิทธิ์นะครับสามารถปักหมุดได้แล้วเนี่ย17หมุดจากทั้งหมด138หมุดและก็จุดที่ฝั่งกัมพูชาอ้างสิทธิ์ครับสามารถปักหมุดไปแล้ว17หมุด จากทั้งหมด139จุดขมรก็อ้างเขตแดนเนี่ยมากกว่าไทยเรา1จุดซึ่งถ้าเกิดรวมทั้ง2ชาตินะครับทั้งไทยและก็ขมรก็สามารถปักปันเขตแดนร่วมกัน34หมุดแล้วจากทั้งหมด277หมุดก็ยังเหลืออีกเยอะมากนะครับแล้วการกาหนดเขตแดนช่วงคราวรอบนี้เนี่ยมันเป็นการปักหมุดตามหลักที่ตั้งเขตแดนเดิมเลยที่ปักไว้ในอดีตเมื่อ120ปีก่อน ไม่ได้ปักตามฝั่งเขเมรแล้วก็แผนที่1ต่อ2 0 0แสนตแต่อย่างใดน่าจะเป็นการแร์ที่สุดแล้วนะครับปักหมุดเขตแดนเนี่ยตามหลัก120ปีก็ถือว่ายาวนานมากๆ100กว่าปีเลยแต่เอาจริงๆยังไม่ถึงจุดที่มีปัญหากันนะครับจุดที่เราปักเนี่ยมันเป็นจุดบริเวณไร่นาะบริเวณสวนบริเวณป่าแต่ถ้าเกิดไปถึงจุดหมู่บ้านเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะว่าเขาเมรยังคงจะไม่ยอมเหมือนเดิมจะไม่ยอมย้ายออกอะไรทั้งสิ้นแล้วก็จะมีการดึงเวลาแบบเนี้ย ไป1ปี2ปีคงจะไม่จบง่ายอย่างแน่นอนนะครับเพราะเขาม็น,นี้เล่เหลี่ยมเยอะมากๆ โดยเฉพาะอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่มีการเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมนั้นในระหว่างที่ไทยมีความขัดแย้งกับฝั่งเขมรเองเนี่ยอีกฝัก่งหนึ่งครับฝั่งลาวก็มีการเตรียมพร้อมรับมือกับความเกเรของเขมรเช่นเดียวกันซึ่งเรื่องนี้ครับสืบเนื่องมาจากอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว,ว่าช่วงนี้ที่เขมรเงียบเงียบไปก็ดูเหมือนจะพยายามขอคืนดีกับไทยเราและก็มีโอกาสสูงเลยที่จะไปเปิดความขัดแย้งกับฝั่งลาวแทนเพื่อที่จะกลบปัญหาภายในประเทศของเขมรเองซึ่งพอมาดูความเคลื่อนไหวของฝั่งลาวตามแนวชาย น,นะครับจุดที่อ่อนไหวที่สุดจุดหนึ่งก็เป็นสามเหลี่ยมมรกตหรือว่าพื้นที่ช่องบกเพราะจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นเขตแดนทั้ง3ชาติเลยครับไม่ว่าจะเป็นเขมรไทยลาว ซึ่งล่าสุดทางฝั่งลาวเองครับก็มีการตัดถนนสร้างถนนเข้ามาในบริเวณพื้นที่ช่องบกเหมือนกันคือก็มีการสร้างถนนเส้นนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี2020แต่พอเกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดนะครับระหว่างไทยกับเขมรลาวเองก็มีการสร้างเพิ่มเติมยาวขึ้นมาอีกถึง7กิโลเพื่อที่จะครอบคลุมเส้นเขตแดนลงไปในพื้นที่ใกล้กับเขมรเลยซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมีการมุ่งเลาะลงไปยังพื้นที่ชายแดนกัมพูชาเท่านั้นโดยพฤติกรรมของเข,ขมรแบบนี้พยายามสร้างปัญหาตามแนวชายแดนเพื่อที่จะเ,เรียกกระแสนิยมลาาววเเอองงงกก็ต้รระะมมัััหืนนะพ รอบที่แล้วเนี่ยกระสุนของขมรนก็ไปตกที่ฝั่งลาวเหมือนกันเคยมีอยู่รอบหนึ่งในปี2560หรือว่าปี2017นะครับขมรนก็มีการเคยใช้วิธีปลุกระดมชาตินิยมแบบนี้ โดยก็มีการร่างว่าลาวเนี่ยลุกล้ําดินแดนของเขมรมาแล้วเช่นกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศลาวเองครับมีเหลี่ยมเยอะมากกว่าเขมรน,นะก็เลยทำให้ฮุนเซนไม่สามารถทําอะไรได้เลยจึงไม่แปลกใจครับที่ลาวจะมีการสร้างถนนยุทธศาสตร์แบบนี้ในพื้นที่อ่อนไหวโดยเฉพาะกับเขมรเองเพราะดูไทยแล้วเนี่ยขนาดไทยยังโดนแล้วลาวจะไปเหลืออะไรก็เลยทำให้ตอนนี้มีเพียงชาติเดียวประเทศเดียวที่เขมรไม่กล้าที่จะยกทัพไปวอลเวบรนวเขตชายแดนก็คือเวียดนาม ไม่กล้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทะเลเอ่ยทางบกไม่มีปัญหากันสักนิดเดียวเพราะว่าเวียดนามเอาจริงนะครับเอาจริงมากๆ ดูอย่างการถมทะเลซึ่งมันตัดเส้นทางแบบคลองฟูนันเตโชของขเขมรชัดเจนเลยนะแต่ว่าขเขมรก็ยังมีการโตู้แย้งออกมาว่าเฮ้ยเวียดนามไม่ได้ทําแบบนั้นซึ่งทะเลตรงนั้นเนี่ยเป็นฝั่งของเวียดนามแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นทำนะโอ้โหขเขมรไม่ยอมแน่นอนนะครับคงจะมีการสร้างกระแสมีการสร้างเรื่องอยู่แบบนี้โดยเฉพาะกับฝั่งไทยเราเนี่ยขเขมรไม่มีกลัวแต่เราก็มีไม้เด็ดไม้ตายเหมือนกันเมื่อล่าสุดครับกระทรวงการต่างประเทศเองก็ได้มีการหารือกับอินเดียถึงกับดึงมาร่วมปราบสกมเมอร์กันเลย โดยเรื่องนี้ครับก็เป็นการพูดถึงความขัดแยง้งระหว่างไทยกับเขมรนั่นเองซึ่งไทยเราก็ยืนยันกับอินเดียไปนะครับว่าเรามุ่งหวังสันติภาพและให้ความสําคัญกับข้อตกลงที่ทําขึ้นในประเทศมาเลเซียแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดอีกเนี่ยเราจะนิ่งเฉยไม่ได้และกัมพูชาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่เพราะว่าไทยเรามีหลักฐานยืนยันจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าเอโอที ที่ยืนยันเห็นพ้องตรงกันว่าเป็นนุ่นระเบิดใหม่ชัดเจนซึ่งเราก็บอกแบบนี้กับอินเดียไปครับพร้อมกับทางอินเดียเนี่ยก็เข้าใจหมายเหตุของเราตรงนี้เหมือนกันแล้วเราก็มีการแถมไปด้วยกับเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติหรือว่าสแกมเมอร์โดยเฉพาะการที่มีชาวอินเดียครับตกเป็นเหยื่อของเขเมินเนี่ยจำนวนมากมากกว่า1000คนด้วยซ้ําก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับที่เรากําลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติหรือว่า แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยก็ได้มีการทำหนังสือเชิญอินเดียให้เข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อได้จัดถกในเรื่องของปราบปรามเขมนสักทีหนึ่งใช้การกดดันหลากหลายวิธีถ้าเกิดว่าอินเดียตอบรับเขมนก็จะซุ่มเสี่ยงไปอีกพักใหญ่เลยนะครับเพราะว่าหลายๆชาติตอนนี้เนี่ยก็เล็งเป้าเขมรน,นะว่าเรื่องสแกมเมอร์มันเรื่องใหญ่มากๆนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเวทีทางการทูตครับที่เรากําลังพยายามสร้างความกดดันให้กับเขมนมากขึ้นเป็นระยะอย่างต่อเน,นื่องส่วนจุดที่เราต้องระวังมากที่สุดก็เป็นพื ดีหรือเปล่านะผมคิดว่าขมรนไม่อยากคืนดี แล้วก็มีการด้วยอายุไทยเราอยู่แบบนี้รวมถึงในภาพต่างๆก็มีการเปิดออกมาเหมือนกันนะครับเป็นทหารหน้าใหม่ที่เหมือนจะเกณฑ์เข้ามาล่าสุดนั่นแหละครับลาตะเวนเนี่ยก็เยอะขึ้นประมาณ20คนได้รวมถึงผมคิดว่าอาจจะมีการจัดตั้งหน่วยพิเศษหร,รือเปล่านะครับในการมาตัดลดลุ่หนาของไทยเราเพื่อที่จะ PR ตัวเองแล้วก็เอาไปเป็นกระแสะชตัตนนิยมแบบนี้โดยเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเลยกับฝั่งของข้ามิเองนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวก ไลค์กดซ like, ับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับขา่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายมิจฉาพิบอมโพยงยึงบันกัดบันสันไตรย้อนฮัลโหลอขบคุณตามจันน้อยเดบานโอสรมได้ปีกูบันกันไตรปีกัดกันที่นี่ที่มองนี่นี่มอปนยึนสระสระมนะ